สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง หลังจากที่มีข่าวว่ากงยูเนี่ยเปิด IG อย่างเป็นทางการ โอ้โห บอกได้เลยนะคะ ทุกคนว่า IG แทบแตกค่ะ แล้วโดยเฉพาะสาวๆไทยนะคะ โดยเฉพาะดาราตัวแม่บางคนเนี่ยก็แย่งกันกดไลค์กดติดตาม IG ของกงยูค่ะ แต่ทุกคนคะหารู้ไหมคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นดาราคนไหนนะคะ กงยูก็ยังไม่เคยออกมายอมรับว่าเป็นแฟนคลับเหมือนดาราผู้หญิงคนนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูค่ะว่าเธอเป็นใครที่ทำให้เราอิจฉาหนักมากจริงๆนะคะ ซึ่งดาราผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่กงยูยอมรับว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอเนี่ย กงยูออกมาเปิดเผยในรายการลีดงวุก Want to Talk นะคะ ซึ่งเขาก็มาเป็นแขกรับเชิญให้กับลีดงวุกที่เป็นเพื่อนสนิทของเขาค่ะ ซึ่งบรรยากาศของรายการเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ว่าดูไปยิ้มไปนะคะ เพราะมีแต่เสียงหัวเราะและก็ความอบอุ่นจริงๆค่ะ ซึ่งบรรยากาศของการทอล์กโชว์ในรายการลีดงวุกเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยของสองหนุ่มนะคะ อย่างน่ารักแล้วก็อบอุ่นเป็นธรรมชาติจริงๆค่ะ แล้วกลางรายการนะคะหนุ่มลีดงวุกเนี่ยก็ได้เซอร์ไพรส์กงยูด้วยการเชิญดาราผู้หญิงที่กงยูปลื้มแล้วก็เป็นแฟนคลับ นั่นก็คือจางโดยอนนั่นเองนะคะ เธอเป็นดาราสาวสายฮาชื่อดังของเกาหลีนะคะ แค่เปิดตัวมากงยูกับจางโดยอนก็ได้อยู่ในอ้อมกอดกันแล้วนะคะ แบบว่าอิจฉาสุดๆค่ะ แล้วก็มีช็อตที่จ้องตากับกงยู และเมื่อสาวจางโดยอนนะคะ ยิงมุกจนทำให้กงยูเนี่ยขำสุดๆ พร้อมกับเอ่ยว่า ผมชอบเธอเพราะเธอตลกมาก ก่อนจะยอมรับว่าเขาสนุกกับการดูรายการของจางโดยอนนะคะ แถมยังเป็นแฟนคลับตัวยงของจางโดยอนสำหรับกงยูเนี่ยเธอเป็นคนที่ตลกที่สุดในโลกแล้วค่ะ แม้ชอบผู้หญิงตลกก็ไม่บอกนะคะเนี่ยกงยูแถมความบ้าๆบอๆให้อีกก็มีเพียบเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ